ได้อะ
เปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยนอะ
เปลี่ยนเป็นปลาฟ้าบ้าง
เปลี่ยนก็ได้ เอาเป็นฟ้า นี่พ่อเล่นเกมน็อกดีเดี๋ยวจะให้ดูนั่น
เฮ้ยมันมีตัวสีฟ้ากระพริบด้วยเพลง
และนี่
ก็จะลองตกมันนะตกปลาให้เพลงกินก่อน
ไม่รู้
<coughs> กินไหม เฮ้ยมาแล้วเพลงมาแล้ว เฮ้ยเพลงมาแล้ว เสร็จเสร็จเสร็จ อ้าว ไปไหนอ่ะ
<laughs>
เอ้า ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
เอ้า ทำไมอ่ะ
<laughs>
ไม่เข้าใจอ่ะ
เดี๋ยวประมาณทำกล้องนิดหนึ่ง
ไม่เข้าใจอ่ะ
เพื่อให้เห็นชัด
เอาใหม่ใหม่ มา กินซะดีๆ
ถ้าชอบติดนกติดก็สามารถดูได้
ตกปลาให้ลูกกินก่อนเอ้ยกินแล้วเพลง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน
เอ้า เบ็ดขาด ทำไมอ่ะ ปลาตัวนี้มัน
สีทองทองเอาสีทอง
อาถรรพ์มาก มันทำเบ็ดขาดเพลง
เอาสีทองทองแม่
สีทองใช่ไหมเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
สีทองมันต้องสีทองนั่นแหละ กดจังหวะนั้นแหละ ทนดูนะได้แล้วได้แล้ว
อุ้ยตัวใหญ่ด้วย มาสิมาสิกินสิ
ไม่กินหรอก
ไม่กินน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวมันยังวนอยู่มันยังวนอยู่เดี๋ยวรอสักแป๊บนึง เฮ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยทุกคน ใครชอบเกมเล่นเกมนกหยิบอันนี้คือที่ไหนที่ทะเล
มาแล้ว
ทะเลโอทะเลแสนงาม
โอ้ทะเลแสนงาม
เห็นไหมมันจะมีอะไรแดงๆสี่เหลี่ยมอะ
ไม่มาไม่กินละเพลง เอาลงปลาเยอะๆดีกว่า
แสดงมันจะเป็น monster ที่เราจะต้องไปล่าอยู่ใกล้ๆมาก น่าจะไม่กินหรอก
หรือว่าเหยื่อไม่ถูกต้อง เหยื่อไม่โดนใจมันหรือเปล่า
ก็ใช่ใช่ ต่อพ่อแหละ
พ่อไปเปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้รู้สึกมันไม่ค่อยกินเลย
ก็จะเป็นประมาณนี้
เอาใหม่เอาใหม่ งั้นเราเปลี่ยนเหยื่อก่อน
เดี๋ยวขยับให้ดูก่อนว่านั่นนะ
นี่คือเหยื่อนะคะ เมื่อกี้เราเปลี่ยนเหยื่อก็ไม่ได้รับความนิยมจากปลา
ก็เปลี่ยนเหยื่อ เอาเหยื่อสีแดงก็ดีนะ
เป็นนกสีแดงดีกว่าเทพี นี่แหละ
แล้วเราก็ค่อยนี่
เปลี่ยนเหยื่อแล้ว มาสิมาสิ
ถ้ามันมาเราถึงจะนี่
มามามา
พ่อรอคลิปต่อไปเลยไหม
นี่เราอุ้ยเพลงกินแล้ว
มามามากดดิ
โอ้